สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาลองของกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ จะบอกว่าอาจจะเห็นคลิปนี้แบบหลายคลิปนิดนึงนะ เพราะว่าลองหลายตัวมาก แต่ละตัวก็คือไม่ซ้ำกันก็เลยจะมาแต่งทั้งหน้าให้คนได้ดูนั่นเองนะคะ ตัวแรกที่เราจะลองนะคะ นั่นก็จะเป็นของจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะคะ ตัวที่มีชื่อว่าจุฬาเฮิร์บ Watermelon EE Cushion SPF 50 PA บวกบวกบวกนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็น cushion คุมมันแตงโมนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าช่วยปกปิดคุมมันบำรุงนะคะแล้วล็อกผิวเป๊ะคุมมันตลอดทั้งวันเลยนะคะ SPF 50 นะคะ แล้วก็ปกปิดผิวเรียบเนียนคุมมันยาวนาน 12 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็บำรุงผิวป้องกันแดด แล้วก็เกลี่ยง่ายไม่ทิ้งคราบนั่นเองนะคะ แล้วก็มี L-Carnitine ด้วยนะคะทุกคนจะเนื้อสีกลิ่นเป็นยังไงบ้างนั้นเนี่ยนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ แน่ทุกคนมากันนะคะ ก็ตัวนี้ก็มีชื่อว่าอย่างที่บอกนะจุฬาเฮิร์บ Watermelon EE Cushion SPF 50 PA บวกบวกบวกนั่นเองนะคะ เป็น cushion ของจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะคะ มาในปริมาณ 6 ml นะคะ ตัวนี้มาในราคา 49 บาทนะคะ ซึ่งมิวสับสนกับอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มันเป็น DD ครีมนั่นเอง ก็คิดว่าเอ๊ะ มันก็ไม่น่าสีมันไม่น่าเข้มนะอะไรเงี้ยแต่ EE Cushion อะไรเงี้ยน่าจะสีเข้ากับมิวมากกว่านะคะดีๆน่าจะเป็นอะไรที่แบบสำหรับคนขาวอะไรเงี้ยนะคะคนที่ผิวขาวนิดนึงแล้วก็ไม่อยากปกปิดมากมายแต่เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ใช้แทนรองพื้นได้เลยนะมิวคิดว่าคือมันมีขายน้อยมากทุกคนบางสาขามันก็หมดนะก็เลยแบบอยากลองว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงกันแน่นะสำหรับสีผิวของมิวนั่นเองทำไมมันดูขายดีจังอะไรเงี้ยนะก็เลยจะมาลองทุกคนได้ดูนั่นเองนะจ๊ะเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ย มันแกะยากจังล่ะ เดี๋ยวเฮ้ยทุกคนมันแกะยากจังอะ อ่ะ มันไม่ได้หมุนทุกคนมันทำการแบบเปิดขึ้นมาอย่างนี้ก็เปิดได้แล้วนะงงมาก หุยทุกคนสีแอบอ่ะนี่นะสีก็ค่อนข้างไปทางโทนกลางๆนะคะกลิ่นหอมมันอ่อน หลังจากไม่ใช้แล้วก็สามารถหมุน ฝาปิดแบบนี้ได้นั่นเองเราจะมาลองแบบครึ่งหน้ากันก่อนนะจ๊ะใช้นิ้วครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะใช้เป็นฟองน้ำก็แล้วกันนะคะทาเป็นแบบใต้ตาไปก่อน นิ้วแบบลงกันแดดมาแล้วนะคะ skincare แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมา ลงก่อน เวลาใช้นิ้วมือลงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการแบบ tap ๆวนๆไปนะคะ ทุกคนไม่ได้แบบปาดปาดปาดนะ อาจจะมีแบบนิดหน่อยตรงที่ใต้ตานะคะ ช่วงใต้ตา tap เอาเพื่อไม่ให้หน้าเป็นคราบมากจนเกินไป แล้วก็เราต้องบำรุงผิวให้มันชุ่มชื้นก่อนการลงนะคะ สีเข้ากับผิวมิ้วเลย ในทางโทนเหลืองนะคะ มันก็เลยดูไม่ลอยไม่อะไรมากมาย มันมีสีเดียวก็จะให้พอดีกับทุกคนก็เป็นไปไม่ได้เนาะแต่นี่คือเฮ้ยดูดีเลยนะ อันนี้คือรอบที่2สำหรับใต้ตานะจ๊ะ ทุกคน before after ฮัลโหลคือแบบ งานดีอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าความปกปิดเนี่ยก็อยู่ในระดับ ปานกลางนะคะ ไม่สามารถปกปิดรอยจุดด่างดำแบบนี้ได้นะ มันก็ไม่ถึงขนาดรองพื้นทุกคน มันก็อยู่ในระดับแบบ EE อะเนาะปกปิดแบบกลางๆอะไรเงี้ยนะคะ นี่ ด้านที่ใช้นิ้วมือนะคะหลังเกลี่ยเสร็จก็คือไม่เป็นคราบเลยนะจ๊ะ มันมีความเป็นแบบ ทำให้สีผิวดูสม่ำเสมอทุกคน อันนี้คือก่อนที่จะลงก็คือแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ใต้ตาแบบ ดำอยู่นะคะ แล้วก็ หลังทาก็สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ โดยใช้นิ้วมือนั่นเอง มีความเกลี่ยง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ หลังจากที่ลงด้วยนิ้วมือนะคะ ข้างต่อไปนะคะลงด้วยความรวดเร็วก็จะมาต่อกันที่ ฟองน้ำที่เราชอบใช้นะคะ มันจะช่วยให้เนื้อเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะมากเกินไป แล้วก็ไม่ดูหนาจนเกินไปนะคะ ถ้าสมมติว่าใช้กับรองพื้นนะเนาะ ก่อนอื่นพอลงมามันก็จะมาทำการตีๆบนหลังมือก่อนนะคะ แล้วก็ทำการ แทบๆไปให้ทั่วหน้า บางคนอาจจะทา อุ้ยทำไมดูใช้เยอะอะทุกคน แบ่งมาฝั่งนี้นิดนึง ใช้กับฟองน้ำแบบนี้นะคะ ไปปกติเลยนะคะ มันก็ทำการกดๆเอานะ มันก็จะให้ความรวดเร็วในการลงมากได้เร็วกว่าการลงด้วยนิ้วมือนะ แล้วก็มีความว่า ผิวบางเบากว่า แต่นี่คือดูเหมือนใช้เยอะกว่า ใช้เยอะไปหน่อยนะคะ แสดงว่ามันอะบิวได้ ไม่ทำให้หน้ามันหนาเกินทุกคน คือมิวอาจจะใช้เยอะไปสำหรับฟองน้ำไง มันก็เลยดูแบบ เอ๊ะ ขาวกว่าหรือยังไง แต่คือหน้าเนียนไปเลยนะ เอาจริง ในราคา 50 บาท ไม่ถึง 50 บาทอะเกลี่ยเนียนมาก เร็วมากนะคะ เดี๋ยวด้านนี้ แทบด้วยใหม่ ใช้แทนรองพื้น เอ้ย คอนซีลเลอร์ไปเลยนะคะตัวนี้ คอด้วยค่ะ สีจะได้เท่าๆกันทั้งหน้านะ ยิ่งใส่ชุดเปิดไหล่ก็คือ ต้องทำให้สีมันเท่ากันนะทุกคน นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราลงด้วย EE ของจุฬาเฮิร์บไปแล้วเรียบร้อยนะคะ จะบอกว่าเฮ้ยทุกคนงานดีมากเลยนะตะกี้มันอาจจะลงแบบรู้สึกว่าเนื้อตรงนี้หนาไปนิดนึงแล้วทำให้ดูแบบดูมีคราบนิดนึงแต่ถ้าลงเยอะไปมันก็จะเป็นคราบแบบนี้แหละนะก็คือลงแต่แบบเฉพาะจุดแล้วก็ค่อยเอาฟองน้ำเกลี่ยนะคะ มันก็จะดูแบบไม่เป็นคราบนะทุกคนแต่โดยรวมแล้วแบบดูอย่างเงี้ยคือแบบงานดีมากไม่เป็นคราบเลยนะคะ แล้วก็ปกปิดปานกลางนะแต่สามารถบิวได้นะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้แบบมิดขนาดมองไม่เห็นอะไรเลยขนาดนั้นเนี่ยนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะถ้าใช้นิ้วลงเนี่ยก็ยังคงมีรอยให้เห็นอยู่นะคะ ถึงเราจะใช้นิ้วมือลงก็ตามนะแต่ว่าเราใช้ฟองน้ำเนี่ยลงเนี่ยนะคะ ก็ปกปิดก็ดูแบบเผินๆแล้วคือแบบไม่ได้ต่างกันมากนะคะทุกคนแต่เรารู้สึกได้ไงว่าแบบด้านที่ใช้นิ้วมือเนี่ยอาจจะดูแบบหนา กว่าด้านที่ใช้ฟองน้ำอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนถ้าลงในปริมาณเท่ากันนะคะ <laughs> ฉันลงตัวนี้เยอะไปนิดนึงอาจจะเห็นว่ามันดูหนานะแต่โดยรวมแล้วก็ดูไม่แตกต่างเท่าไหร่นะสำหรับการลงนิ้วมือแล้วก็การลงด้วยฟองน้ำนั่นเองความรู้สึกหลังลงเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อแบบไม่แมทแห้งนะทุกคนมันจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่ยังฉ่ำๆดูเห็นสังเกตจากเงาใช่ไหมมันไม่ได้แมทขนาดแบบแห้งในขนาดนั้นนะคะตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะอากาศเย็นนะทุกคนแต่ว่ามันมีแดดมันเลยทำให้ดูร้อนนิดนึงนะ แต่ว่าหน้าก็ยังอยู่ทุกคนหลังจากที่เพิ่งลงเสร็จใหม่ๆนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันให้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะก็คือไปคลิปอื่นนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเราติดตามกันว่า finish look แล้วน่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีความรู้สึกยังไงหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วนั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือ finish look นะคะ หลังจากที่เราใช้ EE ของจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะคะทุกคน <laughs> จะบอกว่าก็คือแต่งหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรใด ๆ เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวนะดูแบบเจาะลึกนิดนึงนะคะแต่กี้ดูแบบภายนอกแล้วมันก็แบบแต่งหน้าได้ตามปกตินะคะไม่มีอะไรนะคะ แต่เราจะดูว่าความเป็นคราบไม่มีแล้วนะคะ หลังจากที่เราลงแป้งไปนะคะเอามิวลืมบอกไปว่าลงแป้งด้วยของ Pond's นะคะ แล้วก็สีปากที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นการทา Intuit นะคะ สีเบอร์ 06 ตัวนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ทาต่อด้วยสีน้ำตาลของ 4U2 Harder แบบ Baby นะคะ เบอร์ 18 นะคะ Pick the Brow นั่นเองนะคะทุกคนก็เลยได้ออกเป็นสีนี้นั่นเองนะคะเผื่อใครอยากรู้นะว่าทาปากสีอะไรอะเนาะก็หลังจากทาแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะบอกว่าไม่มีความเป็นคราบอะไรใด ๆ เลยนะคะ เหมือนเราแต่งหน้าแบบใช้รองพื้นหรือว่าใช้แป้งลงรองพื้นอะไรเงี้ยตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ส่วนสีที่ได้เนี่ยก็อาจจะมีความแบบดูจากในกล้องเนี่ยอาจจะเหมือนแตกต่างไหมแต่ว่าก็คือแบบปกติก็คือไม่ได้แบบลอยจนเกินไปนะทุกคนอันนี้คือแต่งหน้าตามปกติเหมือนที่เคยแต่งนะคะก็คือลงแป้งแบบ translucent ธรรมดาเพื่อเซต EE แค่นั้นเองนะคะ นอกนั้นก็คือจะแบบปล่อยตามสบายเขาเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ contour กรอบหน้าด้วยให้เห็นความชัดเจนนะคะ ถ้า contour เพิ่มอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดีกว่านี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวสวยมากนะคะ แล้วก็ถ้าเราแบบ contour เพิ่มเนี่ยก็คือจะ สวยยิ่งกว่านี้นะคะ ทุกคนเพิ่มมิตินิดนึงก็จะดีกว่านี้นะคะแต่นี้ไม่ได้เพิ่ม highlight contour เลยนะคะ ก็คือยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีงามอยู่นะคะ กับราคา 49 บาทนั่นเองทุกคนนะคะ ก็หาซื้อได้ตาม 7-Eleven นั่นเองนะคะสำหรับ EE ของจุฬาเฮิร์บนั่นเองแต่ว่าคือถ้าเห็นก็คือต้องรีบซื้อเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนนะคะอย่างที่มิวเคยไปดูมาเนี่ยที่ไปซื้อล่าสุดมาเนี่ยก็คือเหลือแค่2ซองเท่านั้นทุกคน แล้วก็ต้องเป็นสาขาที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนะคะ มันก็จะยังอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าเหมือนรีวิวเขาดีเหลือเกินแล้วพอมีหลังใช้เสร็จก็คืออ๋อดีนะคะเลิศอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูแบบว่าความติดทนเขาอยู่ในระดับเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูหลังจบคลิปนี้แล้วก็ทดสอบการกันน้ำให้ดูหลังจบคลิปนี้ที่ท้ายคลิปนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะก็หวังว่าจะชอบกันกับลองของในคลิปนี้นั่นเองนะคะ ประทับใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถามว่าแตกต่างกันไหมระหว่างการใช้นิ้วมือกับใช้ฟองน้ำนะคะ จะบอกว่าแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกหนักหน้าแต่อย่างใดด้วยนะคะเลิศดีงามเลยทีเดียวนะคะ ถ้ามันจะเหมาะกับคนที่มีความขาวเหลืองแบบกลางๆอ่ะกำลังดีนะคะ แต่ว่าใครที่มีสีผิวเข้มกว่ามิวเนี่ยก็อาจจะขาวไปสักเล็กน้อยนะคะแต่ว่า มันไม่ได้ทำให้หน้าลอยทุกคน มันทำให้หน้าดูกระจ่างใสแล้วก็สีผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าใครซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันขาวกว่าตัวไปก็เอารองพื้นสีเข้มเนี่ยมาผสมนะคะ มันก็จะได้พอดีกับสีหน้าผิวตัวของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ก็สามารถ ไปซื้อได้ทาง 7-Eleven นะคะอย่างที่บอกนั่นเองค่ะแล้วก็ออนไลน์ของจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะจ๊ะโอเคค่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการลองของ EE จุฬาเฮิร์บนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย